ทุกคนรู้ไหม ประเทศไทยเรามีงานวันข้อมูลเปิดนานาชาติด้วยนะ วันนี้ DGA อยู่ที่งาน International Open Data Day 2025 ซึ่งงานนี้จัดโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือ DGA โดยสถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล DIGI นั่นเอง ซึ่งเราจัดงานต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 10 แล้ว โดยธีมแนวคิดในปีนี้คือ ภาครัฐโปร่งใสด้วยพลังของข้อมูลเปิด Empowering Public Clarity with Open Data โดยมีดร.ณหทัย ทิวไผ่งาม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดงาน และคุณไอรดาเหลืองวิไลรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล กล่าวรายงานถึงความสำคัญของ International Open Data Day และส่งเสริมการเปิดเผยข้อมูล Open Data แก่สังคมภายในงานยังมีพิธี
Data ทั้งในกลุ่ม ของผู้ใช้งานและหน่วยงาน
MOU การพัฒนาข้อมูลเปิดด้านที่อยู่อาศัยแห่งชาติ หรือโครงการ Housing for All เน้นการพัฒนาฐานข้อมูลเปิดที่อยู่อาศัยให้เป็นระบบ และเชื่อมโยงผ่านศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐ เว็บไซต์ data.go.th รวมถึงพิธีมอบรางวัล Open Data Awards ให้แก่หน่วยงานที่เปิดเผยข้อมูลบนเว็บไซต์ data.go.th และรางวัล DiGi Data Camp Season 3 ค่ายสานฝันปั้นอัศวินข้อมูลภาครัฐ Season 3 อีกด้วย DGA ขอขอบคุณทุกหน่วยงานภาครัฐที่ร่วมกันเปิดเผยข้อมูลบนเว็บไซต์ data.go.th และขอแสดงความยินดีกับทุกหน่วยงานที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ งาน International Open Data Day ทั้งทีจะไม่มีเรื่องข้อมูลก็ไม่ได้ ภายในงานยังมีการยกขบวนหน่วยงานภาครัฐ มาจัดบูธนิทรรศการเรื่องข้อมูลเปิดให้ทุกท่านได้รับประโยชน์กลับบ้านกันแบบจัดเต็ม DGA ก็ขอเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนมาดูบรรยากาศในงานไปพร้อมกันเลย
Open Data Day เหมือนกับว่าเป็นงานหนึ่งที่เปิดโอกาสนะคะ ให้คนที่ทำข้อมูลหรือว่าข้อมูลเนี่ย มีโอกาสที่จะส่งไปถึงประชาชนในการที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์นะคะ
สำหรับงาน Open Data Day นะครับเป็นงานที่สำคัญมากของภาครัฐนะครับ ที่จะส่งเสริมและให้ทุกท่านนะครับ เห็นความสำคัญถึงการใช้ข้อมูลให้เกิดประโยชน์นะครับ อยากจะให้ทุกคนเห็นความสำคัญในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะครับ
สำหรับใครที่สนใจใช้ข้อมูลเปิดภาครัฐ เพื่อนำไปต่อยอดนวัตกรรมจาก Open Data สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ ศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐ เว็บไซต์ data.go.th ได้เลย และไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลเปิดก่อนใคร อย่าลืมติดตามช่องทางหลักของเพจ DIGI และ DGA Thailand กันเอาไว้ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้ากับงาน International Open Data Day กันนะ